จอมเวทปราบมารโชเน็นอนเมียวจิในตอนที่แล้ว หน่อยแกนะแก
ตอนจับสัญญาณที่หายไปในรัตติกาล ท่านปู่ยังไม่กลับมาอีกเหรอ ทั้งๆที่บอกเขาว่าจะรีบกลับมาแท้ๆเลย แค่โดนท่านปู่ออกมาทิ้งซะแล้วอะ ฮะ เสียงตอกตะปูอ๋อ ท่านปู่ ท่านปู่ใจร้ายเอาข้ามาทิ้งไว้ในที่แบบนี้ได้ยังไงอะ โอ้ยหนักจังเลยโอ้ยหนัก โอ้ยอึดอัดโอ้ยท่านปู่ไม่ใช่คนใจร้ายที่สุดเลยอะโอ้ ปีศาจเหรอโอ้ยปีศาจ อ้าว ถึงแม้จะเป็นปีศาจก็เถอะแต่เป็นมกคุงเองเหรอเนี่ย
จี้ว่าโทษอย่าเรียกปีศาจได้ไหมเล่าฮะ อ้าวนี่เจ้าเป็นอะไรไปอีกอะเนี่ย
ข้าฝันถึงคิฟูเนะนะสิ
คิฟูเน่เหรอ หมายถึงภูเขาคิฟูเน่นั่นน่ะเหรอ
ใช่ เรื่องสมัยเด็กๆคืนที่ข้าโดนท่านปู่เอาไปทิ้งไว้ที่ศาลเจ้าบนเขาคิฟูเนะข้าฝันถึงคืนนั้นล่ะ
อ๋อ
คิดดูสิมกคุงตาแก่จอมเจ้าเล่ห์นั่นน่ะบอกว่ามีงานให้ข้ารออยู่ที่นี่ก่อนแล้วยังเอาเชือกผูกข้าเอาไว้กับต้นไม้ซะแน่นแล้วก็หายจ้อยทิ้งข้าไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ขีฟูเนะตอนกลางคืนมันเงียบมากแต่กลับได้ยินเสียงมาจากไหนก็ไม่รู้ดังกองกองเป็นเสียงตอกตะปูดังลั่นเลย นั่นเอาข้าไปทิ้งไว้ในที่แบบนั้น กว่าท่านปู่จะกลับมาก็รุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งแล้วหัวเราะพลางพูดว่าขอโทษขอโทษปู่มีงานเข้าก็เลยกลับมาไม่ได้นะข้าก็เลยเลิกเชื่อท่านปู่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลย
มาซาฮิโร่เอ๋ยมันก็ใช่อยู่หรอกนะว่าแต่เจ้าจะไปกรมอนเมียวสายแล้วมั้งเนี่ย
อะ ฮะ ฮะ นั่นเป็นผู้รับใช้ของท่านปู่สินะอ๋อ โมคุง
อืมฮะ
เป็นอะไรไปเหรอโมคุง
เออขอขอโทษไม่มีอะไรหรอก
ฮะ นั่นน่ะใครเหรอ
หนึ่งในสิบสองขุนพลเทพ นามว่าเซริว
ยังกับว่าเขาจะโมโหอยู่อย่างนั้นนะ
อย่าไปสนใจเลย เจ้านั่นนะมันเกลียดข้าอยู่อะ
เอ๊ะ
เอาเถอะ อย่าไปสนใจเจ้านั่นเลยนะ อะ ไม่รีบไปเดี๋ยวจะสายนะ
เออ
โทดะ เจ้าคนทรยศที่ใช้ร่างปลอมแปลง ข้าไม่มีวันยกโทษให้เจ้าหรอก
เฮ้ยร้อนจะแทบทนไม่ไหวแล้ว ฮะอ้าวท่านมาซาฮิโร่วันนี้ก็ขยันขันแข็งจังนะครับ
ขอรับข้าจะเอาเอกสารไปส่งที่กรมพิธีการนะขอรับ แหมร้อนจังเลยนะขอรับ
อืมนั่นสิขอรับสภาพแบบนี้แล้วก็ฝนที่น่าจะตกในช่วงนี้ก็คงไม่ตกนะครับ
ถ้าไม่ตกลงมาคงเกิดภัยแล้งขึ้นแน่ๆเลยล่ะขอรับ
อะไรกันก่อนจะเกิดภัยแล้งองค์จักรพรรดิก็จะทำพิธีขอฝนต่อท่านเทพมังกรแห่งภูเขาคิฟุเนะแน่
อ๋อคิฟุเนะ
เออ จะว่าไปเมื่อกี้นี้ก็เห็นท่านเซเมด้วยแล้วนะ
เดี๋ยวก็จะทำพิธีคิโคเดนกันแล้วนี่ขอรับก็คงต้องเข้าวังเพื่อเตรียมการต่างๆนะขอรับ
แหมท่านเซเมเนี่ยงานยุ่งวุ่นวายทั้งปีเลยนะขอรับพอคิดถึงอายุอานามแล้วจะเป็นคนที่มหัศจรรย์จริงๆ
นั่นน่ะเป็นร่างแปลงของท่านอุกินะขอรับ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเลย
หืม
สารจากกรมอนเมียวขอรับ
ขอบใจมากนะ
เออ เดี๋ยวสิโมคุง จะไปไหนอ่ะ โมคุงเป็นอะไรไปเนี่ย
เชอะอาเบนโนเซเมอะไรกันล่ะ
เป็นแค่องค์เมียนจิแท้ๆถ้าเป็นวังก้ามดีนัก
ได้ยินมาว่าเขาเป็นอนเมียวจิที่ท่านมหาเสนาบดีฝ่ายซ้ายให้ความเชื่อถือมากเลยนี่นะ
แต่คนเขาลือกันนะว่าไม่รู้ว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครกันแน่
เคยยินว่ามีมารดาเป็นจิ้งจอกนะครับ
ทั้งที่เป็นอย่างนั้นก็ยังจะต้องพึ่งพามันอีกเนี่ยสิ
แต่ว่าถ้าพลั้งปากพูดไปดีไปแล้วก็อาจจะโดนสาปแช่งก็ได้นะครับ
เออน่ากลัวน่ากลัวเหลือเกิน
อืมอ๋อ
อะไรกันอะไรกัน ฮะอ่ะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วอมนุษย์โผล่มาแล้ว
โอ้ยไปเรียกท่านเซเมมาเร็วๆ
ปีศาจปีศาจ ปีศาจอย่างนั้นเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อ
มีอะไรเหรอมาซาฮิโร่
อ๋อ นี่ไง
ฮะเจ้านี่มัน คิวคิงั้นเหรอ
อืม จอมอสูรร้ายของประเทศตะวันตกมันไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันนะ
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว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 
หนีเร็วไม่ได้การแล้วจะจะตามเราทันแล้วเร็วเร็วเร็ว
ใช่ใช่ใช่เร็วไม่ได้การแล้วเร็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 ว
เร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้ยเร็ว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 ทีนี้
เอาละ วันนี้เราจะไปลาดตระเวนกันแถวไหนดีอ่ะ
นี่นี่นี่มาซาฮิโร่เอ๋ย
อ๋อ
ข้าว่านะเจ้าหยุดพักสักวันดีกว่านะพักเนี่ยกลางวันทำงานกรมอนเมียวพอตกค่ำก็ออกตามหาคิวคิจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ตอนเย็นน่ะข้านอนพักมาหน่อยนึงแล้วล่ะแล้วข้าก็ดันไปคุยโตกับท่านปู่เอาไว้ว่าจะรีบตามหาคิวคิแล้วก็กำจัดมันซะด้วยสิ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะน่า อะ
อ้
ยาย
อโอ้ย
เออโถ่เอ้ย
โอ้ยพวกเจ้า ทำไมถึงหล่นลงมาทับตัวข้าได้ทุกคืนแบบนี้อ่ะ
วันนี้ก็จะไปใช่ไหมล่ะไปตามหาอสูรจากแดนตะวันตกนะ
รีบๆจัดการพวกมันเร็วๆเข้าสิ
วันนี้ข้าเจอเพื่อนโดนมันฉีกเป็นสองท่อนด้วยนะ
ฮะนั่นน่ะไปเจอแถวไหนเหรอ
ทางเหนือของเมืองฝั่งขวานะสิ
แต่ว่ามันไม่หลงเหลือกลิ่นไอเอาไว้เลยสักนิดเดียว
อยู่ๆมันก็โผล่มาแล้วก็หายแวบไปเลย
ถ้าไม่ใช่ตัวร้ายกาจคงทำไม่ได้แน่ๆ
เอาไงดีอะ
ยังไงก็ลองไปดูกันก่อน ไม่แน่นะมันอาจจะหลงเหลือเบาะแสเอาไว้บ้างก็ได้
ฟังดีนะรีบหาให้เจอแล้วกำจัดเร็วๆเข้าเถอะนะ
ระวังพึ่งเจ้าอยู่นะพ่อหลานของเซเม
ระวังพึ่งเจ้าอยู่นะพ่อหลานของเซเม
ห้ามเรียกว่าหลานนะ แถวนี้สินะเนี่ยที่เจ้าพวกนั้นบอกมานะ
เออ แต่ว่า ไม่เหลือเศษเสี้ยวไว้เลยสักนิดจริงๆด้วยสินะปราณของอสูรต่างแดนน่ะ
เออไม่น่าเชื่อว่ามันจะลบปราณได้หมดจดแบบนี้แสดงว่ามันรอบคอบมากเลยนะเนี่ย โอ้ยมันหนีไปแล้วเหรอ
เจ้านี่ท่าทางไม่ได้บาดเจ็บอะไร แค่หมดสติไปเท่านั้นเองแหละ
เจ้าปีศาจนั่นน่ะทำอะไรเหรอฮะ เจ้านั่นยังวิ่งอยู่อีกเหรอ
เฮ้ยไม่ได้การแล้วล่ะ
สุดทางนั่น เป็นวังหลวงนี่ หยุดนะ
ถ้าไม่เข้าใกล้กว่านี้แล้วก็คงใช้คาถากับมันไม่ได้หรอก
ข้ารู้แล้วนะ ดีละ ฮะ อ๋อโอ้ย รู้สึกว่าเป็นปีศาจที่ซื่อบื้อยังไงก็ไม่รู้
นั่นสิ
อ๋อเดี๋ยวก่อน หนทางข้างหน้าข้าขอห้าม อาบิรังเคน
อย่าประมาทนะ
ข้ารู้แล้วนะ
オンアビランキャンサラクタン。
อ๋ออือ อ๋อ
ร้องไห้อยู่เหรอเจ้านั่นน่ะ
แต่ว่าคนที่ทำร้ายคนเมื่อกี้นี้ก็คือ
งั้นลองถามดูหน่อยก็แล้วกันนะ อ๋อเจ้าไม่ต้องกลัวไปหรอกนะเจ้าน่ะทำไมถึงไปทำร้ายคนแบบนั้นด้วยล่ะ ฮะ อ๋อ นี่
เอามีอะไรเหรอมกคุง
มาซาฮิโร่รีบๆจัดการเจ้านี่ไปซะเร็วๆเข้าเลย
เอ๊ะ
หน่อยแน่ตัวขี้ขลาดแบบนี้ทำเสื่อมเสียชื่อเสียงอสุรกายหมดเลยกำจัดไปซะกำจัดไปซะเลย
เดี๋ยวก่อนนะมกคุงเจ้าเนี่ยมันพูดว่าไงเหรอ
เฮ้ยมันบอกว่าระหว่างเดินเล่นในเมืองก็เจอคนเมาล้มนอนอยู่กลางถนนรู้สึกเป็นห่วงก็เลยเข้าไปดูเจ้านั่นเกิดตกใจจนสลบไปแล้วอยู่ๆก็มีออนเมลจีโผล่มามันก็เลยกลัววิ่งหนีไปอะสิ
อนเมียวจิเนี่ย หมายถึงข้าเหรอ จะว่ายังไงดีอะขี้ขลาดจริงๆด้วยฮะ
หน่อยนี่ทุเรศที่สุดเลยเป็นอสุรกายก็น่าจะทำตัวให้มันน่ากลัวเหมือนอสุรกายหน่อยสิกล้าๆหน่อยสิกล้าๆหน่อยเย้ยไม่ได้ดังใจเลยมาผ่าสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่พวกเลวร้ายนี่ เชือกพันธนาการอันแสนมั่นคง จงคลายตัวถอนปมอาบิรังเคน ไปได้แล้วล่ะ ช่างเถอะไม่ต้องคำนับข้าก็ได้ ต่อไปเนี่ยตอนมาเดินเล่นอย่าให้ใครเขาเห็นเข้าก็แล้วกันนะ
เชอะ
ลาก่อนนะ ครูมะโนสเกะ
ไปตั้งชื่อมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะเนี่ยฮะ
ดีนะที่ไม่ใช่พวกชั่วร้ายนะ
เจอแล้ว
ฮะ
โอ้ยคืนนึงอย่าหล่นมาตั้งหลายครั้งจะได้ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เบื่อข้าเราทุกมันไทยอีกแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ ว่าแล้วกลิ่นไอของปราณอสูรต่างแดนหายไปหมดเกลี้ยงเลยฮะ
อ๋อ ถ้าข้ารู้สึกตัวซะหน่อยก็คงดีหรอก
เฮ้ยไม่มีทางหรอกขนาดข้าเองยังไม่รู้สึกอะไรเลยสักนิดน่ะ
คงต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้ซะแล้วสิเนี่ย อืม
เด็กอย่างนั้นจะไปทำอะไรได้
เป็นอะไรไปล่ะเซริวเจ้าโมโหเรื่องอะไรกันเนี่ย
เด็กที่จับปราณของอสุรกายจากต่างแดนก็ไม่ได้แล้วก็ดีแต่จะโดนพวกอสุรกายปลายแถวกลั่นแกล้งเอาแบบนั้นน่ะ เจ้ายังจะบอกว่าเป็นผู้สืบทอดของเจ้าอีกเหรอเซเม
โอ้ใช่แล้วล่ะ เป็นผู้สืบทอดของข้าที่เป็นหนึ่งไม่มีสองคูเรนเองก็ยอมรับในตัวของมาซาฮิโร่นะ
คำพูดของโทดะน่ะข้าไม่ยอมรับหรอกเซเมเอ๋ย คนที่ข้ายอมรับเป็นนายมีแต่เจ้าเท่านั้น ข้าไม่คิดจะไปรับใช้เด็กนั่นหรอกนะ
ข้าไม่ได้บอกให้ไปตอนนี้นี่นะ อีกไม่นานอายุขัยของข้าก็จะหมดลงทั้งที่ข้าบอกว่าหลังจากนั้นก็ได้แท้ๆเจ้านี่เข้าใจอะไรยากซะจริง
ถึงตอนนั้นข้าก็จะลาจากการเป็นผู้รับใช้และกลับไปโลกเดิมของข้าเท่านั้นเอง เด็กที่คนอย่างโทดะยอมรับเน่ะ ใครจะไปเชื่อใจได้ล่ะ
เออ
โปรดฟังคำพูดของเซริวด้วยเถอะเจ้าค่ะ
สำหรับพวกเราแล้วยากที่จะอภัยให้โทดะจริงๆ
ถึงแม้ในโลกมนุษย์จะเป็นอดีตที่นานมาแล้วก็ตาม แต่ว่าสำหรับพวกเราแล้วมันก็ดุจดังแค่วันวาน
และที่เซเมยังมีชีวิตอยู่ได้ในตอนนี้ก็เพราะดวงเจ้ายังดีอยู่นั่นแหละ
โอ้ ขุนพลเทพก็เชื่อเรื่องดวงชะตาด้วยเหรอ ไม่ใช่ดวงหรอกนะแต่เป็นลิขิตสวรรค์ และมันก็ใกล้จะถึงแล้วด้วย
เออฮะ
ท่านเซเม
ใช่ สิ่งมีชีวิตนั้นต้องเปลี่ยนไปทุกผู้ทุกนามหากถึงเวลาแล้วทั้งดอกไม้ต้นไม้ก็จะเปลี่ยนสภาพไป ใจของคนเราก็เหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นเผ่าพันธุ์เทพก็หาได้มีข้อยกเว้นไม่ เรื่องกูเรนก็เหมือนกันความเข้าใจผิดก็ให้เกิดความเข้าใจผิดซ้ำๆจนลุกลามมาถึงตอนนี้หากไม่หัวใจก็ย่อมรู้สึกถึงความเจ็บปวด พวกเจ้าเองคงไม่คิดหรอกนะว่ากูเรนจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
ฮะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จงเปลี่ยนความคิดซะเพราะเจ้ากำลังเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง ไปบอกให้คนอื่นรู้ด้วยนะว่าผู้สืบทอดของข้าคือมาซาฮิโร่ มีแต่เขาเท่านั้นที่มีคุณสมบัติเพียงพอ และสักวันพวกเจ้าคงจะเข้าใจเองนั่นแหละ
จะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
อืมริคุโกะก็อยู่ด้วยแล้วเนี่ย เออ อุปสรรคมากมายซะจริงๆนะ เออ
เฮ้ย
อ๋อ
เอ๊ะ อ๋อ ท่านปู่
เอาล่ะ พวกคิวคิมันไม่ยอมโผล่หางออกมาเลยสินะ
ขอรับ
แต่ว่านะ
หืม
เจ้าเป็นคนบอกเองว่าเจ้าจะเป็นคนลงมือจัดการมันจะต้องลงมืออย่างเป็นความลับอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดนะ
ขอรับ ข้าจะพยายามขอรับ
อืม ว่าแต่มาซาฮิโร่เอ้ย
ขอรับ
เจ้าน่ะเมื่อกลางวันแอบใช้เวทมนต์ทำให้พวกข้าราชการตกใจกันละสินะ
ฮะ ทำไมถึงรู้อ่ะโอ้อุ๊ย
เจ้าคิดอะไรของเจ้าเนี่ย
เออเออเปล่าคือว่านั่นมันแค่
อ๋อ ในเขตพระราชฐานห้ามใช้เวทมนต์ของอนเมียวกลั่นแกล้งคน ทั้งทั้งที่เมื่อก่อนก็ออกจะเป็นเด็กว่าง่ายแท้ๆนะ
อืม งั้นเหรอครับ
เออคำสั่งสอนของปู่คนนี้มันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาสินะถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ปู่คงนอนตายตาไม่หลับแน่ๆ
อย่าล้อเล่นสิขอรับ ข้าขอโทษที่ใช้เวทมนต์กลั่นแกล้งคนอื่นต่อไปข้าจะระวังให้มากไม่สิจะไม่ทำอีกเด็ดขาด เฮ้ย ให้ตายสิหน่อย
<laughs> ร่าเริงขึ้นบ้างแล้วสินั่นเนี่ย
มีหวังอาละวาดห้องเละหญิงแง่เลย
กูเรนเอ้ยยกโทษให้เซริวเถอะนะ
ฮะ จะพูดผิดแล้วละมั้ง คนที่สมควรโดนว่าก็คือข้านี่นะ ข้าทำผิดกฎของผู้รับใช้และทำสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนข้อห้ามนี่
ให้ตายสิเรื่องนั้นมันเก่าโบราณแล้วนะ เจ้ายังมีมาซาฮิโร่นี่นะ เจ้านั่นมันซื่อบริสุทธิ์สักวันคงทำให้เจ้าได้หลุดพ้นจากความทุกข์สักที
ไม่มีทางหรอกคิดว่านะ มาซาฮิโร่ ข้าน่ะ มีเรื่องที่บอกเจ้าไม่ได้ โทดะคนนี้เคยเกือบจะทำลายชีวิตของอาเบะโนะเซเมมาครั้งหนึ่ง
ตาเฒ่าเจ้าเล่ห์เอ้ย
ฮะ
คอยดูเธอสักวันหนึ่งข้าจะเหนือกว่าให้ได้เลย เฮ้ย สงสัยจะต้องรีบเป็นให้ได้เร็วๆซะแล้วล่ะ
เฮ้ยเละเทะขนาดนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อขอโทษนะ ฮะ
คนที่ต้องเก็บกวาดน่ะก็คือข้านะโอ้ใจใจโอ้ย อะไรกันเนี่ย
โมคุงทำหน้าตาเหมือนกับกำลังทรมานอยู่อะ
ฮะ
เป็นอะไรไปเหรอหรือว่าปวดท้องอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยอะ
เวลาเจ็บบอกมาตรงๆว่าเจ็บจะดีกว่านะ ถ้าไม่ใช่คนที่มองเห็นมกคุงแล้วก็เขาคงไม่มีวันรู้หรอกถ้าไม่พูดก็สื่อถึงกันไม่ได้นะสิ
แกนะแกแกนะแกแกนะแก มันน่าเจ็บใจนัก
โอ้นายท่าน
เกิดอะไรขึ้นระหว่างที่พวกเราไม่อยู่อย่างนั้นเหรอ
อะไรกันเด็กคนนี้ทั้งที่ยังเด็กแต่ก็เป็นนักพรตงั้นเหรอ
ในประเทศนี้เรียกกันว่าอนเมียวจิ
น่าอนาจใจเหลือเกินพวกเจ้าทั้งหมดที่อยู่ที่นี่จงเตรียมใจสังเวยความผิดพลาดในเลือดเนื้อของพวกเจ้าให้ดีเถอะ
ข้าคุเอ่ยแต่ว่าบาดแผลของนายท่านไม่อาจหายได้ด้วยเลือดเนื้อพวกกระจอกพวกนี้
ชุนเอ๋ยข้ารู้อยู่แล้วล่ะว่าต้องหาเครื่องสังเวยที่เหมาะสม อะ นายท่านเพื่อรักษาบาดแผลของท่านให้หายจะไม่ต้องใช้เด็กสาวคนนี้สินะ
ช่างเป็นเหยื่อที่เหมาะสมกับนายท่านจริงๆ พวกเราทั้งสองจะไปจับตัวมาให้ท่านเอง
อยากทำอะไรก็ตามใจข้าขอนอนหลับสักพักก็แล้วกัน
ขอรับ